สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ โอ้โห ก็ดีใจมากๆครับ วันนี้ดีใจมากๆที่ได้เป็นตัวแทนของ frederiqueconstantTH ครับ ก็ได้มา ให้พี่ๆได้ชมแบบความสวยของนาฬิกาแต่ละเรือนนะครับ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เข้าร่วมงาน CENTRALINTERNATIONALWATCHFAIR ด้วยครับ ใช่
ว่าโอ้โหสอยไปกี่เรือนครับ
เมื่อกี้ได้ไปหนึ่งเรือนแล้วครับ ครับผม ใช่ เป็นอีกตัวหนึ่งฮะ ใช่ฮะ
แต่วันนี้มากับตัวไหนครับ
วันนี้มาเป็น chronograph ครับ chronograph automatic ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะมีความพิเศษก็คือจะเป็นแนวสปอร์ตครับ เป็นแนวสปอร์ตแต่ก็มีความ luxury ครับผม แล้วก็สามารถใส่ออกกำลังกายข้างนอกได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นตีกอล์ฟอะไรแบบนี้ กิจกรรมทุกอย่างที่เป็นกลางแจ้งก็สามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นสายหนังได้สายยางได้ครับผม ส่วนถ้าเป็นงานที่แบบทางการหน่อย อย่างเช่นงานวันนี้ก็จะเป็นสายหนังหรือสแตนเลสได้ครับเนี่ยครับ
ตัวที่สอยไปล่ะคะเป็นสไตล์ไหน
ใช่ ตัวนั้นเป็นสไตล์แบบเรียบๆครับ เป็นสายสแตนเลสครับ เก่งครับเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันสบายๆเรียบง่าย แล้วก็สามารถเข้ากับทุกสไตล์เพราะเก่งส่วนมากเก่งจะเป็นคนที่แบบชอบใส่สูทใช่ ตัวนั้นก็เหมาะกับการใส่สูทมาก
อันนั้นคือซื้อให้ตัวเอง
ๆ อันนั้นก็พี่ๆแนะนำมาใช่ครับ ใช่
มีซื้อฝากใครได้ไหมครับ
อ๋อคนนะน้องคนนั้นน่าจะ ไม่ค่อยแบบ สายนาฬิกาแบบ luxury คลาสสิกเท่าไหร่อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราเตรียมไว้มากกว่าครับ
เอาแล้วเราเตรียมอะไรไว้
ยังไม่บอก ครับผม ฮะ ยังไม่ได้เตรียมครับยังไม่ได้เตรียม ยังคิดไม่ออกว่าน้องน้องชอบอะไร ใช่น้องชอบเยอะมากตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น ชอบน้องหมีแบร์ชอบอะไรหลายอย่างชอบกินด้วยอะไรก็ยังคิดอยู่ว่ามัน มีหลาย choice มากที่คิดตอนนี้ครับ
แต่ไม่พูดว่าน้องไหนดีนะ
ก็ผมก็มีน้องมากมายน้องน้องน้องคนนั้นน้องน้องโทมัสน้องก้อง น้องเต้เนี่ยน้องเต้ก็แบบโอ้โหชอบกินชอบออกกำลังกายครับผม
โอเคเอาฝากงานดีกว่า
ครับ ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับผมงานของเซ็นทรัลชิดลมนะครับ CENTRALINTERNATIONALWATCHFAIR นะครับก็ขอฝากแบรนด์ frederiqueconstantTH ด้วยนะครับ ก็จะบอกว่าเป็นแบรนด์ที่มีความ luxury มากๆนะครับ มีหลากหลาย เรือนให้ทุกคนได้มาจับจองกันนะครับ ก็ทุกทุกเรือนล้วนแต่ละเอียดแล้วก็ใส่ใจในตัวงานทุกเรือนเลยนะครับ ก็ขอฝากด้วยครับผม
นี่ครับออกงานถี่ๆรัวๆเลยนะ
ครับ
ออกงานรัวเลยนะ
ก็ค่อนข้างรัวฮะใช่ฮะ
มีเวลาพักผ่อนบ้างไหมคะ
ครับผม โอ้โหน้อยมากเลยครับ วันหนึ่งประมาณแบบ4-5 ชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยถึงบ้านสมมติว่าถึงบ้านตอนนี้ก็ อาบน้ำกว่าจะนอนก็ตี 1ตี 2เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าอีก ก็เป็นแบบนี้จนถึงกลางเดือนหน้าเลย ครับผม แต่ก็ดีใจที่พี่ๆแบบชื่นชมชื่นชอบแล้วก็ ให้งานเราครับผมก็ดีใจมากๆก็คิดว่า มันสนุกนะเก่งเก่งรู้สึกว่ามันท้าทายดีในแต่ละวันที่แบบเราต้องตื่นมาแล้วออกไปเจอพี่ๆแฟนคลับทุกคนออกไปเจอพี่ๆลูกค้าทุกคนก็ดีใจมากๆ ที่ตอบรับในกระแสแบบนี้ครับ
มีเวลาพักผ่อนน้อยดูแลตัวเองยังไงให้แบบ
ครับ โอ้โหช่วงนี้ก็พยายามรักษาสุขภาพให้ดีที่สุดครับ เพราะว่าช่วงก่อนก็ป่วยมา แล้วตอนนี้ก็ดีขึ้นบ้างแล้วอะไรแบบนี้ก็พยายามนอนให้เร็วขึ้นพยายามดื่มน้ำให้เยอะขึ้น เพราะว่าน้ำน่าจะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดที่ทำให้ร่างกายเรา fresh ดูอิ่มน้ำตลอดเวลาอะไรแบบนี้ใช่ ก็
มีใครช่วยดูแลเราไหมคะ
ครับผม วนมาอีกแล้วล่ะ จริงๆจริงๆมีครับ มีคนคอยให้กำลังใจมากกว่า หลาย ๆ คนให้กำลังใจมาก็บอกว่าสู้ๆนะ แบบเป็นกำลังใจให้แม้แต่พี่ๆแฟนคลับทุกคนที่มาหากันวันนี้ก็บางคนมาตั้งแต่เช้าเลย เห็นบอกว่ามาจากราชบุรีมาตั้งแต่8:30แบบโอ้โหแบบมารอกันก็ดีใจมากๆเลยครับที่ทุกคนมา ครับ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆครับ
ทำไมเราถึงแบบนอนดึกอยู่ตี 1ตี 2อ่ะ
จริงๆแล้วกว่าเก่งจะกลับอะครับ นั่งรถตู้ไปอะไรแบบเนี้ยกว่าจะถึงที่บ้านก็แบบดึกแล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วกว่าจะอาบน้ำเตรียมตัวอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ บางทีเรามีความคิดครับมนุษย์เรามีความคิดเราบางทีเราตกตะกอนการใช้ชีวิตอะไรหลาย ๆ อย่าง หรือแม้แต่การไถฟีดหาพี่ๆแฟนคลับอะไรแบบเนี้ยบางทีมันดึกอะ ใช่บวกทำงานด้วยบวกกับเราติดมือถือด้วยไง ก็นอนดึกครับ ใช่
แล้วก็ก่อนนอนก็คือถ่ายดู
ถ่ายดู feedback ว่าวันนี้แบบ
ส่องแท็ก
วันนี้งานภาพรวมเป็นยังไง เราผิดพลาดตรงไหนไหมอะไรแบบนี้ก็เช็ค feedback ตัวเองเพื่อที่จะได้แบบ ปรับปรุงตัวเองครับ แก้ไขไปเรื่อยๆ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ผมเป็นคนที่ เต็มที่นะ แต่ถ้ามันมีข้อผิดพลาดเราพร้อมที่จะแก้ไขมัน
เวลาไถส่องโซเชียลอะไรเงี้ยเจอข้อความหรือคอมเมนต์ไหนที่แบบฮิวใจเรา
ครับ
ว่าการ
ส่วนมาก ผมจะเป็นการดู story อะเป็นการดูแบบพวก reel อะไรแบบเนี้ยพวกแบบ พวกที่เป็นธรรมชาติหรือแม้กระทั่งการท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ยผมเป็นคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาติ ชอบการท่องเที่ยว แล้วก็ ชอบเมืองใหญ่ ๆ เมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยวอาหารอะไรแบบเนี้ยพวกเนี้ยก็ฮิวใจผมได้ละ ได้เพราะผมชอบกินชอบเที่ยวที่เป็นสถานที่ธรรมชาติ ครับ
แปลว่ามีแผน เที่ยว
ก็มีแผนถ้ามีเวลาว่างก็อยากไปต่างประเทศไปพักบ้างอะไรแบบเนี้ย
ซึ่งตอนนี้ไม่มี
ตอนนี้เต็มที่ฮะลุยงานเต็มที่ครับผมจ้างมาได้ <laughs> ครับ ใช่ฮะ
นะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ